เนี่ยคนชื่อว่าความสุข มีโอกาสได้ทำ พอเรายังหนุ่มลงแล้วยังก็ทำไม่ได้ ก็ทุกๆคนแล้วก็ทุกๆวัดก็ชอบ
สวัสดีครับเราวันนี้แม่นกสายมูนะครับผมครูเอสและก็
ค่ะแม่นกสายมูค่ะหรือว่าแม่นกจันทนาสิริผลค่ะ
ครับวันนี้เราก็อยู่ที่วัดอัมพุวรารามอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีนะครับและอยู่กับบุคคลสำคัญอีกสองท่านนะครับโหวันนี้มีงาน ที่วัดคนเยอะมากเลยนะครับท่านแรกชื่อคุณอะไรครับผม
ชิตนุคชเสนีครับ
ครับหรือคุณโอนะครับผมและอีกท่านหนึ่งครับ
ผมสุพลกุลคชเสนีครับ
เป็นลูกหลานของตระกูลคชเสนีนะฮะ
ท่านเจ้าพระยามหาเมธาพญาเจ่ง
อ่าพระ
ต้นตระกูลคชเสนี
อ๋อครับผม
ค่ะเรียนถามว่าเป็นเชื้อสายมอญไหมคะ
ใช่ครับเป็นเชื้อสายมอญ
โอ้ ค่ะค่ะค่ะ
คือพญาเจ่งนี่เป็นหลานกษัตริย์มอญ
อ๋อ
ที่ได้อพยพมา
ค่ะค่ะ
อยู่ตั้งแต่สมัยพระเจ้าองค์ธนบุรี
ค่ะ
มาพึ่งพระบรมโพธิสมภาร
เป็นบุญวาสนานะคะที่ได้เคารพ
ตั้งแต่ปี สองพันสามร้อยสิบแปด
ค่ะแล้วท่านผู้นี้นะคะเป็นทายาทเหมือนกัน
ทายาทเหมือนกันครับทายาทเหมือนกัน
ค่ะ ของโคชเสนี
ครับคชเสนีเหมือนกันครับ
ค่ะเป็น เป็นทางทางคุณพ่อหรือทางคุณแม่คะ
ทางคุณพ่อครับทางคุณพ่อ
ทางคุณพ่อถูกต้องค่ะ
คุณพ่อ
ค่ะค่ะ
นามสกุลใช้นามสกุลคชเสนี
ค่ะค่ะ
ก็ท่านพญาเจ่งก็จะเป็นพ่อของพ่อของพ่อ
อ๋อเป็นบรรพบุรุษ
โอ้โห เท่ากับเป็นรุ่น
ใช่ครับ
ค่ะค่ะค่ะ
เป็นกี่กี่กี่ generation แล้วฮะ
ทางผมนี่รุ่นที่เจ็ดนะครับ
รุ่นที่เจ็ดเหรอฮะ
ครับ
ครับคือถ้านับพญาเจ่งเป็นรุ่นที่หนึ่งนะครับนับแบบตระกูลท่านเป็นรุ่นรุ่นที่หนึ่งพี่หนอมเป็นรุ่นที่เจ็ดผมเป็นรุ่นที่แปด
ค่ะ อ๋อ
ใช้เวลาประมาณสองร้อยปี
ใช่ครับ
ตั้งแต่รุ่นพญาเจ่งถึงปัจจุบันนี้
ใช่ครับใช่ครับตั้งแต่
อืม
สองพันสามร้อยสิบแปดเรานับตั้งแต่เข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภาร พระเจ้าองค์ธน
อืม ครับ
ก่อนหน้านั้นท่านก็ อาณาจักรมอญ
อืมครับ
ค่ะแล้วท่านได้เกี่ยวข้องกับวัดอัมพุวรารามนี่คือ ต้นตระกูลดูแลมาหรือไง
อืม
คือเป็นชุมชนที่พญาเจ่งพามาอยู่นะครับ สมัยก่อนไม่ได้ใช้คำว่าปทุมธานีครับเขาใช้คำว่าสามโคก
สามโคกค่ะก็
ครับคือคำว่าปทุมธานีนี่ยังไม่มีนะตอนนั้นเพิ่งมามีในสมัยรัชกาลที่สี่เพราะฉะนั้นทางนี้ก็จะเป็นลูกหลานมอญที่มากับพญาเจ่ง
อ๋อค่ะ
เจ้าเจ้าอาวาสท่านก็เป็นลูกหลานมอญ
อ๋อนะคะก็ดีใจส่วนของจันทนาสิริผลนี่เป็นมอญเหมือนกันค่ะแต่
อ๋อ
อ้าวมอญเหรอ
เป็นมอญราชบุรี
อ๋อ
อ๋อราชบุรี
ค่ะเป็นมอญราชบุรีไม่รู้ว่าภาษาเดียวกันหรือเปล่าสวัสดี
ครับ
เดียวกันครับ
ค่ะ
ราชบุรีก็เป็นญาติกัน
สวัสดีครับ
เป็นญาติกันค่ะ
เดี๋ยวออกออกรายการนิดนึงครับผม
นี่คุณอาครับนี่นี่
อ๋อครับ
คุณอา
ค่ะ
แนะนำตัวเลยครับ
คุณอา คุณ
ชูศักดิ์ คชเสนี
อ๋ อ๋อเป็นทางสายคุณพ่อ
ใช่
อ๋อโอกาสสวัสดีค่ะกราบสวัสดี ดีใจมากนะเป็นบุญมากเลยนะคะที่ได้พบค่ะค่ะ
คุณคุณแม่ก็มีเชื้อสายมอญราชบุรีด้วยครับ
ประทานโทษค่ะและท่านได้ใช้ภาษามอญไหมคะ
ไม่ได้ใช้ครับ
นั่นน่ะ
<laughs> ไม่ไม่ได้โตในชุมชนไม่ได้โตในวัฒนธรรมมอญครับเพราะว่าตั้งแต่คุณปู่นะครับคุณปู่ก็เป็นข้าราชการก็
อ๋อ
ก็รับราชการแล้วก็ย้ายไปย้ายมาแต่คุณปู่เนี่ยเกิดที่นครขุนขัน
อ๋อ
นครขุนขันก็เปลี่ยนเป็นพระประแดงแต่สมัยก่อนเขาเรียกว่า
อ๋อ มอญผ้าป่าแดงอ่า
แดงใช่
มาใหญ่มอญ ค่ะค่ะค่ะ
ครับก็คือมอญนครขุนขันก็คือก็ก็ไปจากลูกหลานพระยาเจ่งนั่นแหละครับไปตั้งเมืองตอนสมัยรัชกาลที่สอง
โอ้ ค่ะค่ะและนามสกุลคชเสนีเนี่ย เป็นพระราชทานไหมคะหรือ
เป็นพระราชทานครับในสมัยรัชกาลที่หนึ่งตอนตอนที่มีพระราชบัญญัตินามสกุลออกใช่ไหมครับก็มี
อืม
ค่ะ
การพระราชทานนามสกุลคชเสนี
ค่ะ
ซึ่งซึ่งปีนี้นะครับเป็นปีครบรอบหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีแห่งการรับพระราชทานนามสกุลคชเสนี
โอ้
ก็ถึงมาจัดงานบวงสรวง
โอ้สาธุ
เจ้าพระยามหาโยธาในวันนี้ครับ
สาธุสาธุอนุโมทนาบุญด้วยค่ะ
อืม กี่กี่ปีแล้วนะครับผมครบรอบ
ค่ะ
ครบรอบหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีแห่งการรับพระราชทานนามสกุลคชเสนี
ร้อยร้อยสิบเอ็ดปีนะฮะอย่าเอาไปตีเป็นเลขอะไรนะฮะอันนี้
ร้อยสิบเอ็ดปีค่ะหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่ง
ครับ
เอาย้ำชัดแจ๋วเลยนะแล้ววันนี้เป็นวันที่เจ็ดเดือนเจ็ด
ค่ะค่ะ
เจ็ด
ปี
หกเจ็ด
หกเจ็ดนะครับ
หกเจ็ดอีก
โอ้โหวันนี้เลิกดีมาก
สามเจ็ด
ครับ
ครับ
ค่ะ
ก็ยังคิดว่าถ้าเลิกดีกว่านี้ก็ต้องอีกสิบปีใช่ไหมครับเจ็ดเดือนเจ็ดปีเจ็ดเจ็ด
ค่ะ
โอ้
ที่จะมาตรงกัน
ที่จะเป็นสี่เจ็ด
ใช่ ใช่ครับเจ็ดเลย
เลย
แต่แต่แต่ท่านก็ปฏิบัติทางทางบุญนี้ตลอดทุกปี
แต่วันนี้ ครับครับ
ไม่ไม่ต้องรอเป็นขัตฤกษ์ที่ที่มันตรงกัน
อ๋อไม่ต้อง
อ๋อค่ะค่ะ
แต่ว่าเราก็ทำหลายวัดนะครับที่ที่ที่เกี่ยวข้องกับบรรพบุรุษ
ค่ะ ค่ะ ไม่ได้เลือกปฏิบัติว่าวัดใดวัดหนึ่ง
ไม่ได้เลือกครับไม่ได้เลือกปฏิบัติไม่ได้
ค่ะก็สาธุค่ะท่านค่ะค่ะ
แต่ที่มาวัดนี้วันนี้ก็เพราะว่าอนุสาวรีย์ท่านอยู่ที่นี่
เพราะว่าสร้างอนุสาวรีย์ไว้ที่นี่เป็นแห่งแรก
เป็นแห่งแรก เป็นแห่งแรกแห่ง
ก็
อืม
และแห่งที่สองก็คือวัดเกาะพญาเจ่ง
ก็วันนี้ก็ที่ที่มานี่คือมีสาย คล้องคอก็คือตระกูลเดียวกันหมดเลย
เป็นสัญลักษณ์ของมอญครับที่คล้องคล้องเนี่ยครับถ้าไม่ถ้าไม่คล้องก็ติดเข็มกลัดหง
อืม
อ๋อหง
มอญก็ได้ครับ
หงเป็นสัญลักษณ์ของมอญ
ของมอญ
ค่ะค่ะ ของของของจันทนาเนี่ยเป็นคนมอญราชบุรีนะคะแต่ก็ไม่ได้ภาษาเลยได้ภาษาเดียวได้ได้คำเดียวค่ะเจียเปิง
ครับ ว่า อ๋อ
อ่า
คำคำสำคัญครับ
ภาษามอญ
พ่อผมเลยครับเป็น
ค่ะ
คำสำคัญ
เป็นอยู่คำเดียวเหมือนกัน
เจียเปิงแปลว่าอะไรคะท่าน
กินข้าว
กินค่ะ
กินข้าว
ไม่อดตายเลยนะคะ
ได้คำเดียว
ครับ
<laughs> ค่ะ
โอเคงั้นช่วงนี้ก็ขอขอบคุณแขกรับเชิญทั้งสามท่านเลยนะครับขอบคุณมากครับผม
ขอบขอบพระคุณค่ะเชิญค่ะ
เสร็จแล้วเดี๋ยวจะ พาไปชมบริเวณรอบๆวัดนะฮะว่ามีอะไรบ้างนะครับที่นี่ก็จะมีอนุสาวรีย์
ค่ะ
พญาเจ่งด้วยนะครับผมครับเดี๋ยวไปชมจุดต่างๆเลยครับผมเชิญครับ
ครับครับ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณครับผม